ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปขึ้นรถไฟชินคันเซ็นค่ะ นี่ ตั๋ว เย้เย้ เรากำลังจะขึ้นไปรถไฟชินคันเซ็น ตื้อไต <laughs> หมายเลข5ครับผม
ตู้หมายเลข5 ครับ อันนี้765
5โอเค เข้ามาแล้วจ้า ตู้หมายเลข5ตู้นี้83เหรอ5 2E 2E อยู่นี่เลย
นี่1 4 1 4 2A น่าจะเป็นแทน
แก้วหนึ่ง
พี่หมีนั่งนี่ค่ะ
ใช่
จะสลับไหมล่ะก็ขอสลับ
ด้านสองลาย นั่งด้วยกันอ๋อโอเค
นี่พ่อแล้วก็แทน
นี่อะไรอ่ะโต๊ะ เราอยู่บนรถไฟชินคันเซ็นแล้วนะ นี่เป็นไง นี่คือบนรถไฟชินคันเซ็นค่ะ และอันนี้คือวิวของเรา เย้ กำลังเข้าถ้ำพอดีเลย โอ้เห็นวิวไหม โดนขาไหม กำลังจอดจุดแรกค่ะ แคปไม่แคปครับ ตอนนี้เราถึงโตเกียวแล้วนะคะ เข้ามาเมืองหลวงแล้วจ้า นี่จ้า โอ้ เรากำลังจะลงรถไฟชินคันเซ็นแล้วนะ
แต่ที่โตเกียวไม่หนาวใช่ไหม
อืม
ชู่ที่เราอยู่ไม่ได้ครับ
ตอนนี้เราลงมาแล้วค่ะที่สถานีรถไฟ ลงมาจากรถไฟชินคันเซ็นค่ะ นี่
1番線到着の列車は車庫に入る回送列車となります。お客様のご利用ご乗車は
And the gang ค่ะ
ご注意ください。
ไป
ทุกท่านครับเดี๋ยวลงบันไดเลื่อนด้านหน้า
1番線回送列車到着となります。
ลงได้ค่ะลงได้
19号長野行きです。グランクラスは12号車、グリーン車は11号車、自由席は1号車から5号車です。なお、全車両禁煙です。この電車は上野、大宮、熊谷。
หลังจากเราลงจากชินคันเซ็นผ่านด่านกันเรียบร้อยต่อไปเราก็กำลังจะไปขึ้นรถบัสเพื่อกลับไปที่โรงแรมไปเช็คอินกันนะคะ
เชิญเลยครับ โอเค เราอาจจะออกไปเก็บภาพกันรูปหนึ่งหน้าสถานีรถไฟโตเกียว
อันนี้คือสถานีรถไฟโตเกียวนะคะ
คะแนนโดยรวมอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟโตเกียวจ้าสวยมาก ไม่เห็น เห็นไหม ทำไมอ่ะ Capture. Take a photo. Take a photo. ทำไมไม่ได้ล่ะ ยังไงก่อน Yeah. นี่ Yeah.
มันต้องดูว่ามัน
นี่ดังๆเออใช่ไหมแบรนด์เดียวกันใช่ไหมเออ
แต่อันนี้เป็นทรงแบบจานมาก
เออเออเออได้แล้วมารักกันอ่ะอุ้ย
โอเค ถ่ายรูปกันจบจากสถานีรถไฟโตเกียว เราก็เดินต่อไปขึ้นรถบัสค่ะ ว้าวอยู่นะสวยอยู่ เย้